พวกเราเหล่าลูกเสือไทยฝ่าไปในไพรพนาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี ฝนพรางพราวสาดลมหนาวก้าวต่อไปหัวใจเปรมปรี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่ ผูกไมตรีถึงกันนานเนา พลังลูกเสือไทยหัวใจเป็นจิตอาสา ร่วมพัฒนาพื้นไทยเมืองทองของเราเกียรติในตนมั่นคงใจยืนยงคู่เย้าช่วยเหลือแบ่งเบา ของเรามันสามัคคี พวกเราเราลูกเสือไทยสุขใจเกินพันนานาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี เทิดราชัน เอกองค์ราชาเปล่งบุญญาฟ้าครองธานี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่
สวัสดีครับ ผมเด็กชายชัยวัฒน์คุ้มวิไลวันนี้ได้มาทำอาหาร
ต่างสดุดีพระผู้ทรงครองไทย
เกี่ยวกับการเรียนลูกเสือ วันนี้ผมได้มาทำอาหาร
ทรงพระเจริญพระผู้ทรงครองไทย
แล้วได้เรียนรู้วิธีทำอาหาร แล้วรู้จัก
ทรงพระเจริญพระประมุขลูกเสือไทย
ช่วยเหลือตัวเอง